สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ตอนแรกจริงๆผมก็กะว่าจะทำคลิปตอนกลางคืนนะครับ เพื่อจะเอารายละเอียด นะครับที่เพื่อนๆอยากจะฟังมาพูดคุย ในคลิปที่ค่อนข้างจะมีสาระ คิดว่าจะรอทำตอนกลางคืนแต่ปรากฏว่า ผมได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างแล้ว มันอดไม่ได้ครับที่จะมานั่งหน้าไมโครโฟนแล้วนั่งทำคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องกระแสต่างๆภายในบ้านเราเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ ผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่นิ่งนะครับแล้วก็มีการรบกวนอยู่ตลอดเวลา กระแสต่างๆนะครับ คือพูดได้ง่ายว่าถ้าเนี่ยเรา โดนสิงคโปร์อุดนะครับแล้วก็เราไม่สามารถที่จะชนะสิงคโปร์ได้มากกว่า1ลูกหรือไปเสมอสิงคโปร์ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนครับ จะต้องมีกระแสสอดแทรกเข้ามาในการปั่นป่วนเกี่ยวกับเรื่องทีมชาติไทยโค้ชอิชิหรือมาดามแป้งแน่นอนครับ เรื่องแบบนี้นะครับ คือสังคมไทยเรามันเปราะบางมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตรรกะเหตุผล ความจริงแล้วนะเราพูดกันมาหลายคลิปนะครับในรายการของผม นะครับว่า สถิติต่างๆหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมีการยกนะครับโค้ชต่างๆมาเปรียบเทียบกับทางโค้ชในยุคนี้ก็คือมาซาดะอิชิ เกี่ยวกับเรื่องสถิติที่มันดูแล้วมันลวงตานะมันเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเลย นะครับ อันดับโลกแรงกิ้งเราขึ้นมาภายใน1เดือนเนี่ย12อันดับเนี่ยคุณเคยเห็นนะฮะ หลายเรื่องหลายราวครับที่เราไม่ต้องพูดกันเรื่องแบบนี้นะครับ ผมพูดสั้นๆเลยนะครับว่าระดับทีมชาติไทยไม่เคยถูกยกระดับขึ้นมาในระดับนี้มาก่อน นะครับถึงแม้ว่าเราจะเคยชนะได้หลายลูกนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะ พูดบางอย่างที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ นะครับว่า ทีมที่ดีไม่จำเป็นจะต้องชนะล้นเหลือนะครับแล้วเราต้องดูด้วยว่าเราแข่งกับทีมไหน เหตุผลนะครับอิชิเข้ามาคุมทีม6เดือนเนี่ยเจอแต่ทีมเอเชียล้วนๆครับ เนี่ยเป็นแมตช์แรกนะที่เราจะเจอกับสิงคโปร์ และการแข่งกับสิงคโปร์เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาดูว่าสมัยโค้ชคนก่อนเราชนะสิงคโปร์ได้กี่ลูกโค้ชอิชิจะต้องชนะได้มากกว่า ตรรกะแบบนี้มันเป็นตรรกะที่ผมคิดว่าแย่ครับ มันเป็นการดูฟุตบอลในลักษณะที่มันจะทำให้ฟุตบอลไทยไม่เจริญรุ่งเรืองไปไหนเลย นะครับ ตรงนี้แหละครับน่าเป็นห่วงมากเลยสังคมไทยเราเนี่ย ผมขอพูดในรายการผมเถอะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีน้ำใสใจจริง นะครับผมชื่นชมนะครับ ผมชื่นชมช่องบางช่องผมไปฟังมาเนี่ยที่ออกมา ปกป้องวงการฟุตบอลไทยด้วยการอธิบายให้ฟังว่า ทีมที่โค้ชไปเจอเนี่ย มันเป็นทีมระดับเอเชียครับ แล้วคุณคิดยังไงคุณมารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโค้ช4คน5คนของทีมชาติไทยในอดีตเนี่ยที่ทำแมตช์นะครับ5แมตช์แรกในการชนะ มากกว่า หรือน้อยกว่า ผมไม่เข้าใจตรรกะว่าทำเพื่ออะไร นะครับเรามาตัดช็อตมองกันอย่างนั้นไม่ได้ครับมองกันในระดับนี้นี่ไปถึงไหนไม่ได้เลยครับมันไปไม่ได้เลย แล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะครับในบ้านเราเนี่ย ก็อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะฮะว่า อยากจะให้แฟนบอลไทยนะครับ ขอให้นะครับครอบครัวฟุตบอลไทยมีจิตใจที่หนักแน่น ตอนนี้เราร่วมกันอดทนกันทุกคนครับ ผมเองเนี่ยทำรายการมาเนี่ย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยครับ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผมทำรายการเนี่ยทำคลิปไม่ค่อยตามกระแสหรอกครับ ผมมั่นคงกับทีมชาติไทยนะฮะ ไม่ว่าจะกระแสเป็นยังไงเนี่ยผมก็ไปตามผมนี่แหละ ผมไม่เคยปรับทัศนคติเพื่อจะเอากระแสใดๆนะแน่นอนครับทำ YouTube ก็ต้องการรายได้ นะครับทำงานเราก็ถือว่าเรา เป็นการ work อย่างหนึ่งนะทำงานอย่างหนึ่งนะ รายได้เราก็ต้องมีคุ้มค่ากับค่าเหนื่อยของเรา นะครับแต่ท่านจะไม่เคยเห็นผมขอยอดไลค์ยอดแชร์จากท่านเลยนะตั้งแต่ฟังรายการผมมาเนี่ยเพราะว่าผมพยายามที่จะพูดบางสิ่งบางอย่าง นะฮะจาก passion ความคิดจากหัวใจจริงๆในการที่จะ ผมแคร์นะฮะผมมีความรู้สึกว่าท่านทุกคนเนี่ย ครอบครัวฟุตบอลเราเนี่ย เป็นคนที่ผมต้องแคร์แล้วก็ให้ความจริงใจอย่างสูง ในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารหรือว่าทัศนคตินะครับ ด้วยเรื่องแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่ายอดวิวยอดแชร์มันจะตามมาเอง นะครับถ้าเรามีความจริงใจตั้งใจพอในการที่จะ ทำรายการเราให้ดีที่สุดเพื่อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับส่วนรวมให้มากที่สุด คำว่าส่วนรวมของเราเนี่ยเราไม่มีใครครับเราเป็นคนไทย เรามีทีมชาติอยู่ทีมเดียว เรามีสมาคมอยู่ตอนนี้ณวินาทีนี้เนี่ย เราต้องสามัคคีกันครับ เราต้องทำให้ทีมชาติไทยเรานิ่งที่สุดผมเคยพูดมานานแล้วว่าทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและชี้ชะตาวงการฟุตบอลไทยครับ และทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกเนี่ย คือทีมนะครับคือทีมกีฬาที่จะชี้ชะตาวงการฟุตบอลไทยทั้งหมดเลย นะครับว่าจะเจริญรุ่งเรืองไปได้ขนาดไหนรวมทั้งฟุตบอลหญิงเทคบอลนะครับฟุตซอลต่างๆเนี่ย ถ้าทีมชาติไทยชุดใหญ่เราไปฟุตบอลโลกได้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะนะครับมันจะ smooth ขึ้นมันจะดีขึ้นหมดเลยครับ เพราะว่าเราจะมีสปอนเซอร์มากขึ้นวงการเราจะเติบโตมากขึ้น คนเข้ามาสนใจมาเกื้อหนุนวงการฟุตบอลเราก็จะมากขึ้นและที่สำคัญมากกว่านั้นคือนะครับ ระบบที่ผมกำลังสนับสนุนตอนนี้คือระบบ Japan Way ก็ว่าได้นะครับเพราะผมศึกษาเรื่องนี้ มาตลอดระยะเวลาหลายเดือนเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญยิ่งกว่านั้นนะ มันพูดถึงเรื่องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยน้ำใจนักกีฬาครับ มันเป็นอุดมคติของการกีฬาที่ผมกำลังพูดตอนนี้ มันจะมีประโยชน์ต่อสังคมภาครวมของเราด้วยวิธีคิดมุมมองในการกีฬาแล้วก็จะทำให้เยาวชนของเราเนี่ยมองเกมกีฬาอย่างถูกต้อง และมันจะทำให้เรามีทีมชาติที่สง่างาม นะครับในเวนี้แหละครับที่เรากำลังเดินไปเนี่ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเวไหนนะครับเข้ามาตัดมาเป็น น้ำนะครับ น้ำใต้หินน้ำใต้ฐานรากตลอดเวลา ผมไม่รู้ว่าเพื่ออะไร และกระแสเหล่านี้เนี่ย ถามว่ามันเป็นสาระไหมผมคิดว่ามันไม่เป็นสาระนะ แต่บางทีนะท่ามกลางสังคมที่เราไม่ค่อยพิจารณาอะไรหรือเราเป็นคนฟังอะไรที่ไม่มีตรรกะที่ดีพอแล้วบ้านเราไม่มีเสาหลักที่ดีพอนะ ถ้าเกิดคนที่พูดในลักษณะที่ไร้เหตุผลเนี่ย ทำให้กระแสโซเชียลหรือกระแสสังคมมันกระเพื่อมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นการไปกดดันคนดีๆครับ ไปกดดันให้มาดามแป้งไปกดดันให้ปลดโค้ชอิชิอิ ไปกดดันสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตรงนี้แหละครับเป็นปฏิปักษ์โดยตรงกับการคัดเลือกฟุตบอลโลก เป็นปฏิปักษ์โดยตรงกับวงการฟุตบอลไทย นะครับตอนนี้ไม่ได้อวยไม่มีใครอวยใครครับ ตอนนี้ผมอวยทีมชาติไทยครับช้างศึกทีมเดียวเลย ผมไม่ได้อวยมาดามแป้งผมไม่ได้อวยอิชิด้วย ถ้าเกิดอิชิหรือมาดามแป้งทำอะไรที่มันผิดปกติผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่ผมทำสื่อ และมันต้องอยู่ในกรอบที่มันมีเหตุผลด้วยนะครับ ไม่ใช่เราจะไปหยิบยกอะไรที่มันไร้เหตุผลเรามาพูดมาเทียบเคียงมาทำสถิติ เพื่อจะให้เกิดกระแสต่างๆนะครับที่มันไม่ถูกต้องให้กับสังคม ผมดีใจครับที่ มีเพื่อนมีน้องนะครับที่ทำช่องที่ใหญ่กว่าผมเนี่ยออกมาปกป้องเรื่องนี้ผมรู้สึกขอบคุณนะ นั่งฟังแล้วอดไม่ได้ครับที่จะทำคลิปนี้นี่บอกตรงนะ ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยโอ้โหขนาดเราทำผลงานมาขนาดนี้เนี่ย ยังมีคนมองไม่เห็นนะผลงานทีมชาติไทยเราตอนนี้เราขึ้นมาด้วยความยากลำบากนะครับ เราไม่ได้ใช้ความเราไม่ได้ขึ้นมาแบบไสยศาสตร์ครับว่าไสยศาสตร์ก็หมายความว่า ขึ้นมาจากความสะใจขึ้นมาจากกระแสที่ พูดง่ายๆว่าเฮโลสนับสนุนกันมานะ ตามที่ฟังกันมาแต่เราขึ้นมาจากเนื้อแท้ของฟุตบอลครับตอนนี้ ทีมชาติไทยช้างศึกขึ้นมาจากเนื้อแท้ของพื้นฐานฟุตบอลครับ ที่ยกระดับมานะครับ คนที่เขามีวุฒิภาวะในวงการฟุตบอลจริงๆเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเขาชื่นชมกันทั้งนั้นครับ ว่าเรายกระดับขึ้นจากเนื้อในจริงๆเราไม่ได้ขึ้นมาตามกระแส เราไม่ได้ขึ้นมาตามการปั่น หรืออะไรทั้งสิ้น ตอนนี้ทีมชาติไทยขึ้นมาอย่างยากลำบากครับ และอิชิกับมาดามแป้งก็กล้าหาญพอที่จะผลักดันทีมชาติไทยเนี่ยฝ่ากระแสที่ยากลำบากสุดๆเนี่ย ให้โผล่ขึ้นมาบนดินในระดับเอเชียให้ได้ นี่คือการดิ้นออกจากระดับฟุตบอลที่เราเคยเป็นอยู่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ผมฟันธงตรงนี้ครับไม่เคยมีโค้ชคนไหนทำแบบนี้มาก่อนในประเทศไทย มาซาดะอิชิและมาดามแป้งเป็นบุคคลแรกครับที่ทำแบบนี้ อย่าเอาอะไรมาเทียบผมบอกไว้แล้วครับสถิติต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชซิโก้ไม่ว่าจะโค้ชมาโน่ไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านนะ ท่านทำหน้าที่ท่านมาเนี่ยควรจะเก็บสถิติเหล่านี้เนี่ยประดับหอเกียรติยศไว้ให้กับโค้ชเหล่านี้ที่ทำประโยชน์คุณงามความดีกับประเทศชาติเรามา แต่ตอนนี้ผมยืนยันครับว่า สิ่งที่มาซาดะอิชิและมาดามแป้งทำตอนนี้ ไม่เหมือนกับยุคไหนเลยที่เราทำมา แตกต่างครับ แต่ส่วนที่ว่าไม่ส่งเจชนาทิพย์ลงชั่วโมงนี้นาทีนี้เนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือไม่ผิดพลาดเลยก็ได้ ถ้าเรามาเทียบเหตุผลเราไม่ได้ขึ้นศาลนะครับ ถ้ามีการไต่สวนคดีเนี่ย ไม่แน่ครับอิชิอาจจะชนะก็ได้ เพราะอาจจะมีเหตุผลดีกว่าก็ได้ ไอ้เรื่องแบบนี้มันเป็นไปได้ทุกโค้ชเหรอครับ มีหมดน่ะไม่มีโค้ชคนไหนไม่โดนเหรอครับ ทุกยุคทุกสมัยโค้ชโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักแล้วเราก็เปลี่ยนโค้ชมาเรื่อยๆ แต่รูปธรรมที่ยกทีมชาติขึ้นในรากของมันน่ะในเนื้อหาสาระเนี่ย มันไม่เคยมีครับ มันมียุคนี้แหละ ถ้าคุณยังมาเป็น กระแสใต้น้ำนะ มาเซาะกันอยู่อย่างเงี้ย มาบ่อนทำลายกันอยู่แบบเนี้ย นะครับ ถ้ามันล้มคืนลงไปอีกครั้งหนึ่งนี่จบเห่ครับวงการฟุตบอลไทยผมบอกแค่นั้นนะ คุณไปหามาเลยครับ คนอย่างอิชิคนอย่างมาดามแป้ง คุณไปหามาเลยครับ passion ของฟุตบอลไทยให้มันได้แบบนี้มันหาไม่ได้ครับ วิธีการทำทีมของโค้ชในอื่นเนี่ย ผมไม่ได้ว่าโค้ชอื่นไม่เก่งนะ อาจจะเป็น way ที่สามารถเข้าไปถึงระดับเอเชียก็ได้ แต่เราต้องดูนาทีนี้นะครับ ว่าสภาพแวดล้อม การสร้างเด็กเรามาสร้างมายังไง กระแสฟุตบอลในยุคนี้เป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็สิ่งละเอียดที่อิชิทำตอนนี้ มันเป็นสิ่งละเอียดที่ถ้าคุณมองไม่เห็นนะก็อย่าไปประมาทมันครับ แต่ผมคิดว่าผมมองเห็นนะ ผมไม่ได้อวยอิชินะ แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยผลงานที่เขาทำเนี่ย มันละเอียดให้ผมสัมผัสได้ นะครับหลายๆท่านก็สัมผัสได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ละเอียดและเขาไม่โชว์ด้วย นะครับ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่โชว์ด้วย แต่บางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นนะ แต่ผลงานต่างๆเนี่ยมันการันตีแล้วมันมีผลงานที่มันจับต้องได้ เกี่ยวกับผลงานต่างๆ ranking ต่างๆ ผลแพ้ชนะเอาไว้ข้างหลังพูดแล้วครับ1ซูเปอร์สตาร์หรือบุคคลเนี่ยเอาไว้ข้างหลังก่อน ผลแพ้ชนะเอาไว้ข้างหลังก่อน แต่เราดูภาพรวมของทีมชาติเราเนี่ย นะครับว่ามันเป็นรูปแบบแบบไหน ผลงานในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นอย่างไร อันดับ ranking ของเราดีขึ้นไหม สภาพ passion ต่างๆ สิ่งแวดล้อมในฟุตบอลไทยเนี่ย มันยกระดับขึ้นได้จริงไหม ตรงนี้เราควรจะมองตัวนี้มากกว่า แล้วตอนนี้เราไม่ใช่ทีม star ของระดับเอเชียครับ เราต้องยอมรับเราเป็นแค่ทีมเกิดใหม่นะในวงการฟุตบอลในเอเชียเนี่ย เราต้องยอมรับจุดนี้ให้ได้ ว่าเรายังแค่ทีมเกิดใหม่ครับ เราจะไปหลอกตัวเองว่าเราคือ star ถ้างั้นมันก็เหมือนกับเราผูกสายมุ้งอะ เล่นกระโดด ต่อสู้กันกับน้องชายเราอยู่ในมุ้งอะนะครับ ว่าเราเป็นฮีโร่ ออกจากมุ้งมาครับ แล้วเรายอมรับว่าเราเป็นเด็ก เดินออกมาโดนแดดโดนลมแพ้หน่อยเสมอหน่อย แต่อย่างน้อยเรายังเดินต่อไป แล้ววันหนึ่งเราจะเติบโตขึ้นมาในระดับเอเชียครับ เราต้องกล้าออกจากมุ้งออกจากบ้านเรานะครับ หลายคนเนี่ยอยากจะกางมุ้งแล้วก็เล่นกระโดด ต่อยกันอยู่ในมุ้งเหมือนเดิมอยู่ แล้วก็มาโชว์ว่าเออชนะนะวันนี้เราชนะน้องเราได้ วันหน้าน้องก็ชนะเราแต่เราชนะน้องได้มากกว่า นะครับกับคนที่เขาเดินออกมาเนี่ย นะครับเขาอาจจะไปพ่ายแพ้หรือเสมอ ก็คุณชนะน้องในมุ้งคุณนะฮะ ควรจะมองในมุมใหม่ได้แล้วครับ คลิปนี้นะครับผมขอพูดแล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปนี้ ขอพูดสั้นๆแค่นี้แหละ ร่วมจิตร่วมใจนะครับ แมตช์ที่เจอกับทีมชาติสิงคโปร์เนี่ย เราอาจจะเสมอสิงคโปร์ก็ได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ และไม่แน่นะครับ ทีมชาติจีนเนี่ยอาจจะเสมอเกาหลี แต่ผมคิดว่านะเงื่อนไขคงไม่เหมือนกับทีมชาติไทยไปเสมอเกาหลีหรอกมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่า ทีมเรายังไปเสมอเกาหลีได้จีนอาจจะเสมอได้เหมือนกันเพราะจีนเสมอเราตรรกะนี่ มันใช้ได้อยู่ครับแต่ว่า ในช่วงเวลาที่เราไปเสมอ กับเกาหลีช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เกาหลีเขามีปัญหาเยอะภายในนะครับเรื่องของซนฮึงมินกับอีคังอินทะเลาะกัน ยังมีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนโค้ช กำลังปั่นป่วนอยู่ครับช่วงนั้นและทีมชาติไทยเราเนี่ยกำลังมุ่งมั่นที่จะไปเสมอเขา มันต่างจากทีมชาติจีนนะ ปัจจัยมันต่างกันตรงนี้ว่าทีมชาติจีนตอนนี้กำลังค่อนข้างจะติดจิตตกเลยนะครับ เรา passion วิธีการเล่นเขาไม่เหมือนเรานะจีนนะ ที่จะไปฮึดใส่กับทาง เกาหลี เราฮึดด้วยระบบนะครับ แต่จีนเขาจะฮึดด้วยกำลังและ passion ที่อยากจะเอาชนะ ซึ่งทางของจีนมันจะไปแพ้ทางของเกาหลีครับ และตอนนี้เกาหลีเขากำลัง peak นะครับ ปัญหาภายในเขากำลังสงบ ซนฮึงมินอีคังอินเนี่ยเขายิ้มแย้มแจ่มใสกันแล้ว ทีมเขานะครับหลังจากที่เขาปลดล็อกในการมาเอาชนะเรา 3-0 เนี่ย จากนั้นนะสถานการณ์ของเกาหลีดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วครับ โอกาสที่จีนจะไปเสมอเหมือนเราไปเสมอเนี่ยผมคิดว่ายาก อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านนะครับว่า ถูกต้องครับที่ท่านบอกว่าอาจจะเสมอได้เหมือนเราเป็นไปได้ครับแต่ด้วยความอธิบายของผมนี่แหละครับว่าตอนนี้เกาหลีไม่เหมือนเดิมครับ หนึ่งเกาหลีไม่เหมือนเดิมครับ การที่จีนจะไปเสมอกับเกาหลีเหมือนเราไปเสมอมันไม่เหมือนกัน ตอนนี้เกาหลีไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนกับตอนเจอไทย ข้อที่2ทีมชาติจีนไม่เหมือนทีมชาติไทยครับง่ายๆเรียนสั้น ถ้าทีมชาติจีนเหมือนทีมชาติไทยอาจจะเสมอได้ ผมไม่ได้บอกว่าไทยดีกว่าจีนนะแต่ผมเพิ่งว่าพูดถึงว่าทางมวย สไตล์จีนเนี่ย จะไปเสมอเกาหลีนี่ยากครับ แต่สไตล์ไทยที่ไปตอนนั้นเนี่ยเราไปด้วยหัวใจช้างศึกจริงๆ ไปด้วย passion ไปด้วยสปิริตแล้วไปด้วยระบบทีม มันทำให้เราสามารถต้านทานการบุก นะครับถ้าจีนสามารถต้านทานการบุกของเกาหลีได้เท่าเราเนี่ยโอเคครับเสมอ แต่ผมดูกองหลังจีนแล้วยังเอาไม่อยู่ครับ กองหลังของเขายังสู้เราไม่ได้ ถ้าเกาหลีบทขยี้จีนเหมือนบทขยี้เราผมคิดว่าจีนทะลุแน่ แต่วันนั้นเราต้องยกนิ้วให้กับ แผงหลังของเราว่าสามารถต้านทานการบุกของเกาหลีได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งที่เกาหลีตอนนั้นส่งลงมาหมดเลยครับในการบทขยี้เราที่โซล มันต่างกันตรงนี้ครับระหว่างจีนกับไทยมันต่างกันตรงนี้แหละครับ ต่างกันตรง passion ที่เราบอกว่าเราเล่นเกมรับนี่แหละ ต่างกันตรงที่เราบางคนบอกว่าเราขี้ขลาดนี่แหละก็เพราะความขี้ขลาดนี่แหละครับเราถึงเสมอเกาหลีได้ ผมยอมเป็นคนขี้ขลาดแล้วกัน นะครับผมยอมเชียร์ทีมที่อาจจะไม่สง่างามชนะ เวียดนามหรือว่าชนะฟิลิปปินส์หรือชนะมาเลเซียเนี่ยแต่ผมขอเสมอหรือแพ้ซาอุดิอาระเบียครับ แค่นี้แหละครับคลิปนี้นะครับผมอยากจะพูดอะไรบางอย่างกันนั่นเอง ที่ผมพูดไม่มีอะไรครับ ผมอยากจะเรียนแฟนบอลนะครับ แล้วก็ครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านได้ทราบว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปครับ หลังจากที่เรามีศักราชฟุตบอลไทยมาใหม่แล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมกรา ต้นปีนะฮะ มาถึงวันนี้เนี่ยต่อไปนี้นะฮะถึงเราจะแพ้จะชนะเราจะเข้ารอบ 18 ทีม หรือตกรอบก็ตามแต่ แต่ตอนนี้เนี่ยฟุตบอลไทยเรามาถึงระดับหนึ่งแล้วครับ เรามาช่วยกันดันไม่ให้ฟุตบอลไทยหล่นลงไปอีก ด้วย passion ใหม่ๆวิธีคิดใหม่ๆร่วมกันครับ จากใจเลยนะครับของช่องภคินชาแนลครับ